สวัสดีครับวันนี้เราก็ถึง สวนสัตว์อะไรนะอะไร park นะ
ไลออน
ไลออนปาร์คที่ อยุธยาแล้วนะครับ มาถึงประมาณ 10:30 คนเยอะมากรถที่จอดรถเต็มหมดแล้วอะ ใช่ไหมแคร์
ใช่
แคร์เคยมาแล้วใช่ไหม มากับโรงเรียนใช่ไหมคะเนี่ย อ๋อน้องแคร์อยากมาอีกใช่ไหม นี่ไอ้อ้วนก็มาเจ้าหมาอ้วน โอเคไปเดี๋ยวเราไป กันแล้ว นี่แม่มาเสียงแหบ เฮ้ยตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ นี่มีวันใหม่มีแคร์อีวาโค้ดแม่ไปซื้อบัตรก่อนนักเรียนเต็มนักเรียนเยอะมาก นักเรียนมาเที่ยวเยอะเห็นไหม ดูภายใน โอเค ไป เข้าไปด้านในกันเนาะ เข้ามาด้านในแล้วนะครับนี่นะเก็บตัวตรงนี้ นี่เข้ามาปั๊บ ดู สวยบาร์โค้ด บาร์โค้ดไม่สบายนะเนี่ยตัวร้อนด้วยเมื่อคืนใช่ไหมครับ ไปเข้ากันโอเคเดี๋ยวเราเดินเข้ามาแล้ว ผ่านน้ำตกมา ทางนี้ เข้ามาก็สวย สวยนะ นี่ ไหนแคร์พาพ่อไปดิให้พ่อพาไปเที่ยวตรงไหนเนี่ยที่แคร์มาวันนั้นน่ะแคร์ไปไหนมั่งลูก เราไปดูแผนที่มาแล้วนะ อันนี้เป็นทางที่เราจะไปกันตรงนี้ ไป ตอนนี้ไอแคร์มาให้อาหาร ยีราฟแล้ว แคร์ระวังนะลูก อะแคร์ <laughs> ดูดิมันมีเล็บมันลิ้นยาวมากอ่ะ
เอาไปหยิบอันนั้นดิไอ้วันใหม่มันทำหล่นเลย
เอาเลยหยิบเลยหยิบเลยมาหยิบเลยเร็วๆนั่นแหละแฮ่
หยิบเลยหยิบเลยแม่หยิบเลยเร็ว
<laughs> ให้เลยให้เลยเร็วมาเร็ว
เลยอ่ะแม่มาแชร์มา ให้กับมือเลยมาแม่แม่ช่วยมา
โอเค
นี่ดู
เอาเลยเอาเลยอ่ะ นี่ดูบาร์โค้ดให้นะนี่นี่นี่ เป็นไงเป็นไง นั่นแหละแค่โอ้เก่งมาก นี่ ที่รับตัวเหม็นมาก ตอนนี้มีห่านด้วยสวยนะ
เลย
อ่ะเอาเร็วมาให้ใหม่ให้ยังลูก
ถ่ายรูปดิ
ไป ที่เราแวะซื้อน้ำ ซื้อขนม มา
มันแพงด้วยรู้ป่ะ ตั้งแต่อะไรไหม
โอ้โห50 บาทเลยเหรอไม่ต้องให้ทุกอันก็ได้นะลูก ไม่ต้องให้ทุกอันก็ได้นะลูก
ที่แล้วทำไมมันก็
อะไรนี่คืออะไรอุ้ย
เฮ้ยปลา นี่เราไปซื้ออาหารปลาไปแล้วเดี๋ยวเราดูนะพี่ใหม่ให้อาหารแล้ว เลาะยกขึ้นหน่อยนึงลอกมันลอกมันหน่อยดิได้ดูดิทำยังไงมาแล้วมาแล้ว ดูสิ
มันกระโดดไม่ใช่หรอ
ไม่ให้กระโดดเลยมันหรือมันอิ่มกว่านั่นไงอุ้ยอุ้ยโตแล้วซับกับหล่น ตกใจ อุ้ยโอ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 ้โห
จับไม้ไว้ลูกโอเค
โอเค
สบายแอร์เป็นมา
มาไอ้แกมาเร็วไปเดี๋ยว
เราต้องจับลูกไปใจเย็นเดี๋ยวก่อนให้อยู่เฉย อย่าเพิ่งมานะ รอแป๊บนึงนะ
เออรอกันนะเออ
อยู่เฉยก่อนนะ ไม่ได้
ค่อยๆย่อนลอกมานะแค ไปดิ
อย่าลงไป
ย่อนเราไปย่อนแล้วยกขึ้นนิดนึงลอกมันด้วย
อย่าลงไป เดี๋ยวมันจะปั๊บเลยแหละ
ดูอ่ะ
นี่ มันมายัง เดี๋ยวมันกระโดดปะเนี่ย
กระโดดดิ
ดึงดึงดึง
พอหยิบพอจับโทรศัพท์ก่อน
ดึงดึงดึง ดึงดึง
เอาดิเอาดิ
รออ่ะ
แต่หัวมันหน่อยดิ
จะปล่อยมัน
แต่หัวมันหน่อยดิ โอเค ไปไป
เอาไป
ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปให้ อย่างอื่นต่อนะ
ที่ไหนอีโกน่ามันสาบปลา
หรอทางนี้คุยอะไรกันเนี่ยหรอตัวอะไรเนี่ย
อีโกน่า
อ๋ออีกคนนะ
มันเหม็นนะ
ตลก ตลกอ่ะ อันนี้มันลิง
แพะ
เขาทำความสะอาดลูก
แพะอาหารแพะ
นี่ อีกคนนะอันนี้มาดูนี่ก่อนลูกเขาเรียกว่าอะไรนะ meerkat เนี่ย หายากนะ meerkat เนี่ย
เมียแคทมันก็แอบอยู่เลย
มันเป็นสัตว์ของต่างประเทศอะตัวนี้รู้ไหม
พ่อจ๋ามันก็แอบอยู่ในรูใช่ไหม
นี่ไงมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อันนั้นมันแอบแล้วมันแอบแล้ว
ดูดิ
เพิ่นเห็นบ่าวอ้วน
เห็นไหมนะ
นี่
ป่ะ
เห็นบ่า
อันนี้เป็นแรคคูน นี่ไงตัวแรคคูนมาในหนังเลย มันในหนังการ์ตูนเลยเนี่ยแต่มันแอบอยู่อ่ะมันนอนอ่ะ โอ้แล้วนี่มีเต่าอีก ไปดูเต่าก่อนดีกว่า เพิ่งก็ทำบ่อเต่าสวยเชียว อุ้ยเต่ามีไก่แอบมานอนกับไก่ไปเต่าด้วยดู โอ้ดูเต่า เต่าตัวใหญ่มากใหญ่มาก เนี่ยแค่มาดูเต่าตัวใหญ่มากอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ดูสิแล้วดูไก่นั่นน่ะนั่นน่ะตัวอะไรนั่นใช่เต่าปะแค นั่นน่ะเต่ามีขนได้ไงนั่นน่ะ อันไก่
อะไรนะ
มาคอสอะจุยจุยจุย นี่ตอนนี้เราไปซื้อนมมาเลี้ยง
ลูกหมู
ลูกหมูหมูป่ามั้งไม่รู้หมูอะไร บาโค้ดก็อยากจะให้อาหารด้วยใช่ไหมครับใช่ไหม นี่ แล้วก็อันนี้ นี่
ใหม่แต่ให้ใหม่บ้างเร็ว
ดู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 
แต่ให้ใหม่บ้างเร็ว
ไป
แต่ให้ใหม่บ้างสิลูก
ไปเร็วพี่ใหม่เข้าไปเร็ว โอ้โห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 ไหนให้ตัวไหน อ้าว โอเค
อันนี้เดี๋ยวแบ่งให้ไปเลยวันไหน
แล้วก็มีอะไรอีกนะ
แบ่งกันไปเลยนะคนละเท่าไหร่
อ๋อมีนี่อีก โอเค บาโค้ดอ่ะ บาโค้ดล่ะครับบาโค้ดล่ะครับ
บาร์โค้ด
ฮะบาโค้ดให้ไหม
เดี๋ยวบาร์โค้ดไปให้แพ้
บาโค้ดให้ไหมครับ โอ้เธอเดบาโค้ดมันไอ้นี่ร้อนแก้มแดง เขามาแสดง อะไรอ่ะอ๋อสิงโต สิงโตตัวจริงนะเกาะน้องไว้นะลูก ไม่เกาะน้องไว้นะดูน้องไว้ด้วยเออ นี่พอให้ดูเนี่ยสิงโตตัวจริงนะ อันนี้เป็นสิงโตตัวเมียตัวเมีย เห็นไหม ดูบาโค้ด บาโค้ดเป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวนะครับผมกลัวเสียงดัง บาโค้ดหนูกลัวเสียงดังแล้วลูก หนูกลัวเหรอ โอ้บาโค้ดกลัวเสียงดังครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ แม่มาพักกินก๋วยเตี๋ยวสามคนนี้ก็ไม่ไปไหน รอดูเนี่ยสิงโตตัวจริงนะตัวใหญ่ บาโค้ดคึกอยู่คนเดียวครับ คนหนึ่งเขาร้อนกันหมดแล้วเนี่ย <laughs> เออคนไม่ร้อนเลยใช่ไหมแฮ ฮะ ไปที่เราดู <coughs> การแสดงเสร็จแล้วเราก็มาแบบ แม่มาจะไปดูนกให้อาหารนก <coughs> อันนี้หมาแคะ หมาตัวจี๊ดเดียว นี่ครับ นี่เด็กก็สู้ไม่ถอยเหมือนกัน แต่ว่าร้อนมากเพราะแบงค์จะไม่ไหวแล้วเนี่ย วันนี้ นี่เป็นโดมนกอะนะอุ้ยแล้วมีไดโนเสาร์ด้วยเนี่ยเอาไดโนเสาร์ของปลอม ไปนกเนี่ยบ้านนกเนี่ยเย็นๆเนี่ย อันนี้น่ะนั่นน่ะที่มีต้นไม้เยอะไปเร็ว โอเค ไป นี่เข้ามาข้างในเป็นโดมนกนะแต่ทำไมที่นี่มันร้อนขนาดนี้ก็ไม่รู้โดมนก โอ้ร้อนมากไม่เข้าใจ มาน่าเที่ยวนะแต่ บอกให้สู้แดดต้องสู้แดดทุกคน ที่นี่ไม่ไหวร้อนจัด ต้นไม้ไม่มีบังเลยที่ โคตรร้อน โอเค นี่เราดูบาร์โค้ดชอบนก นี่ดูดู ดูดูสิ
ไปไหนไหม
ดูนกจี ดูนกจี คนมาเกาะแม่ไม้แล้วนะครับ
อ่ะแล้วมาอ่ะ ให้มันกินเอาวันใหม่เอามาเด็ก
เกาะพี่วันใหม่แล้วดูหัวเขาใหญ่
ทำไมให้มันกินมา
แล้วมันก็เกาะหัวพ่อแบงค์ด้วย
พี่แบงค์ถ่ายรูปไปหน่อย
<laughs> โอเค
เอาวันใหม่อ่ะอุ้ย
ดู <laughs> บาโคไปแล้วบาโคมาจับนกแล้ว บาโคมานี่บาโคดูพ่อนี่แล้วลูก อยู่บนหัวพ่อนี่ไงเฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม เห็นนกไหมลูก
เอามาเร็วเอา
อ้าวหนีไปเลย นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวแม่ไปเล่ากันมา
นี่มาอีกแล้วนี่พี่ใหม่เอานกมาให้บาโค้ดบาโค้ด
เอาแบงค์ถ่ายรูปโอ๊ย
โอเค โอ้นี่นี่นี่ตอนนี้เราก็ออกจากนกมาแล้วนะครับมาเป็นให้อาหารปลา ครับจากขวดนมที่ไหนก็มี ทุกที่มีไปหมดจริงๆให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยขวดนมโอเค ไปด้านนู้นต่อด้านนู้นจะเป็นอะไรอะ ข้างนู้น บาโค้ด บาโค้ดกินนมไหมอ๋อบาโค้ดกินนมแล้วป่ะโอเค นี่ดูปลา เป็นไงครับ นี่ปลาเยอะ มันน่าจะอิ่มแหละคนให้เยอะให้ทั้งวันวันนี้โอ้ยนี่อิ่มนะ ดูดิยังมามุงเลยเห็นไหม เออโอเคอันนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับนี
น้อง อุตังแสน่รู้แห่งนี้ครับเอาละก่อนที่เราทำการแสดงวันนี้ครับต้องขอแนะนำตัวให้กับทุกท่านครับได้รู้จักกับน้องอุรังอุตังของเรากันสักก่อนครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องพลอยได้เลยครับ
มาดู ลิงแฟนตาซี ฮ่ายืนเท่เลย
ขอบพระคุณมากครับน้องพลอยนะครับผมเป็นลิงอุรังอุตังครับวัย7 ปีครับมาแล้วทักทายกับท่านผู้ชมกันหน่อยได้ไหมครับสวัสดีค่ะ วายสวยๆครับมารยาทงามๆจากน้องอุตังของเราเนี่ยครับเอาล่ะเราไหว้สวยๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า
เหรอ โอ้โหโอ้โห
ยิ้มหวานๆทักทายกันหน่อยได้ไหมลูกยิ้มหวานทักทายท่านผู้ชมครับสมัยยิ้มหวา
ดูบาโค้ดดูบาโค้ด นี่ โอ้โห
นโชว์เหงือกกันหน่อยครับโชว์ฟันหล่อๆกันสักนิดหนึ่งเอาแบบนี้เอาแบบน่ารักน่ารักกว่านี้หน่อยได้ไหมน่ารักกว่านี้ให้กับท่านผู้ชมดูกันสักนิดนึงครับทำยังไงลูกน่ารักค่ะ
ดูลูกชายดูลูกชาย
ยิ้มหวานๆลูกค่ะน่ารั
โอ้
กน่ารักไหมคะ นี่คือความน่ารักครับความเฉลียวฉลาด
ตอนนี้เขาเละน้องพลอย ขับจักรยานโชว์ครับ ดู เน่ เน่ ระยะเน่ เน่ ครับเมื่อกี้เราไปนั่งพักกันมานะไม่ไหวร้อนเราจะไป อะไรเนี่ยช้างเสือสิงโต ฮิปโปโปเตมัส แล้วก็ จระเข้ใช่ไปแค่อยากดูจระเข้ ไป เราก็เดินผ่านมาเจอสิงโต สิงโตทำร้ายเสือหรอ ดูมันนอนดิ <laughs> โอเคไปนี่ของกำลังสร้างใหม่นะเมื่อกี้ไงผ่านมาเนี่ย เต่าสัตว์อะไรหลายอย่างแต่ไม่เดินไม่ไหวมันร้อน นี่เขาสร้างใหม่เนี่ยได้ยินเสียงมาตะไกลไม่รู้เขาแสดงอะไรอยู่น่าจะเป็นช้างนะตรงเนี้ย โอ้ยนี่อะไรมีของกินด้วยเธอ ไปข้างหน้าต่อเลย นี่เขากำลังสร้างเพิ่ม นี่ ไปเดินทางต่อครับเมื่อกี้ไปแวะกินข้าวมาข้าวมันไก่50 บาทได้แมงโคตรเยอะเลยครับผม ไป นี่ไอ้แค่ทางโน้นไอ้แค่อยู่ทางโน้น ไปแค่เร็ว
เป็นคนละไอเค
เห็นละ ระหว่างทางเดินไป บ่อจระเข้ก็มีตรงเนี้ยมีทั่วหมดครับสัตว์ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ไปที่อ๋อนี่ไปโรงอาหารอีกแล้วโรงอาหารที่นี่เยอะมากห้องน้ำเยอะมากมีทุกที่ โอเคดูไอ้เข้เหรอไป ครับ นี่เราก็มาถึงบ่อไอ้เข้แล้วนะครับ ไอ้เข้เยอะแยะไปหมดเลยดูชี เห็นไหม นี่ไอ้เข้ นี่ไอ้บาร์โค้ด บาร์โค้ดก็มาดูไอ้เข้เหมือนกันเห็นไหม โอเคนี่ เยอะแยะมากมายไปหมด โอ้โหสุดยอดมาก
อ่ะ เราจะมา ให้อาหารจระเข้กันนะคะ
ทำไมไม่ให้จันรู้นะ
เป็นการให้แบบ นี่
กระโดด
จระเข้มันก็จะ
กระโดด
ดูดิดูดิดูดิ
กินกระโดด
กระโดดขึ้นมาครับ
กระโดด
เอ้ยจระเข้โหดมากโอ้โห โหดสุดๆเลย โอ้ดูน่ากลัวไหมคะ น่ากลัวไหมพ่อแบงค์เอแค
น่ากลัวมากเลย
สนุกไหมคะ
เขาจะดึงเข้ามาทำไมอะลูกก็จะปล่อยมาสิลูกจับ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 เออ
หมดยังเหลืออีกหน่อยนึงอะ เหลืออีกนิดนึงเหลือคอโอ้ย จระเข้โหดมาก จระเข้หิวมากค่ะโอ้โห
โอ้ย
สุดยอด
มันงับไม่นอนดูมันงับเบ้าดูปากปกเลยอะถ้าเกิดเป็นแขนได้แค่เฮ้ย ไม่มองน้องด้วยนะลูกมองบาร์โค้ดด้วย
งับ โอ้โห เธอให้มันกินดีๆดิ มัน โอ้โหขาหักได้เลยอะ
เอ้ยขาหักเลย
จริงขาหักแบบขาขาดอะไม่ใช่ขาหักอะ โอ้โหแรงมาก ชอบไหมคะ
หมดแล้วไป
ถูกใจไหม ถูกใจไหมคะ
ปล่อยสิลูกปล่อยสิลูก
ต่อไปตาพี่วันใหม่
อ้าวเชือกมัน
หมดแล้ว ต่อไปตาพี่วันใหม่
ให้อาหารจระเข้เสร็จแล้วนะครับ เราจะไปดูฮิปโปโปเตมัส อีกหนึ่งที่ นะ เดี๋ยวเราก็ไป ตรงนู้นกัน
เราจะไปหาเดฟไปดูเคแล้วหันมาที่
ไปเร็วไป เฮ้ยเราเข้ามาเลี้ยงหนูยักษ์ เฮ้ยแค่อยากไอ้แค่ดีๆสิลูก ไปเร็ว นี่ ดูสิน่ารักไหม ดูสิ น่ารักไหม <coughs> บาร์โค้ดก็ให้นะเห็นไหมบาร์โค้ดก็ให้นะเมื่อกี้ใช่ไหม แค่แค่ดีๆ
ใครมันจะกลัวอะไรนักหนา
ไปนี่ตัวนี้ ตัวนี้
พี่แดงให้ตัวไปหน่อย
เดี๋ยวก่อน เก่งมากเก่งมาก เราก็เลี้ยงเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ว่าจะกลับกันแล้วนะ เพราะว่ามันไกล อยุธยากับ สมุทรสาครไกลอะประมาณ180 โล แล้วก็ร้อนมากด้วยครับวันนี้
ลูกปวดฉี่
ไป กลับบ้านกันครับ แต่ถ้าแวะที่ไหนข้างทางเดี๋ยวจะถ่ายอีกถ้าไม่ได้แวะไหนก็กลับบ้านเจอกัน EP หน้าเลยครับสวัสดีครับ